เราก็จะมาเย็บตูดน้องเป็ดกันครับด้วย สวัสดีครับ เมนูวันนี้จะเป็นเป็ดอบน้ำผึ้งอร่อยแค่ไหนจะบอกสูตรโดยละเอียดเลยครับ ผมจะพาท่านเข้าครัวไปทำเป็ดอบน้ำผึ้งกันครับ และนี่เลยครับ เป็ดสาวเนื้อนุ่มครับ โอ้โห ต้องเป็นเนื้อแน่นบริเวณหน้าอกนี่จะอุดมไปด้วยเนื้อครับมันเป็ดจะอร่อยก็ตรงนี้ครับ น้ำหนักตัวนี้ก็ประมาณ 2.7 กิโลกรัมนะครับ เนื้อบริเวณนี้จะนุ่มนะครับเดี๋ยวเราจะดูวิธีการทำกันโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มทำเป็ดอบน้ำผึ้งกันเลยครับ เราก็ต้องทำความสะอาดน้องเป็ดกันก่อนนะครับ นี่เลยครับ ล้างช่วงท้องให้สะอาดทำยังไงเดี๋ยวต้องไปดู เพราะการล้างเป็ดเป็นส่วนหนึ่งของการพิถีพิถันในการทำเป็ดให้อร่อย ไปดูกันเลยครับ ครับมาถึงขั้นตอนการล้างเป็ดกันแล้วครับ นะครับ เราจะใช้เกลือนะครับ ลูบไล้ให้ทั่วตัวเป็ดครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ที่สำคัญก็คือในท้องเป็ด เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ อันนี้เป็นการ ล้างเพื่อทำความสะอาดน้องเป็ดครับ เกลือนี่เขาก็จะชำระล้างแล้วก็กลิ่นนั้นไม่พึงประสงค์ออกไปได้เยอะๆเลยนะครับ ต่อไปก็ล้างในท้องเป็ดครับ เราจะมือสอดเข้าไปนะครับคว้านไปให้ทั่วเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาดูเครื่องปรุงกันนะครับ จะต้องมีเครื่องปรุงอะไรกันบ้างครับ มาดูกันเลยครับ ซีอิ๊วดำหวาน 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น หรือพริกไทยจริงๆแล้วก็คือตัวนี้นะครับ เอามาโชว์เป็นตัวอย่าง อันนี้คือป่นแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับปริมาณกะตามความพอใจนะครับ แล้วก็น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น 1 ช้อนโต๊ะ ที่สำคัญครับ น้ำส้มต้องเป็นน้ำส้มหมักนะครับ น้ำส้มสายชูหมัก เพื่อเอาไว้ต้มน้ำราดเป็ด เดี๋ยวเราจะทำให้ดูทีหลังกันนะครับ และน้ำผึ้งครับ จะทำให้เป็ดมีกลิ่นหอม และสีสันของเป็ดจะสวยด้วยสีปรุงอาหารนะครับ ต้องใช้สีแดงว่าจะแดงขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันตอนทำนะครับและเครื่องปรุงอีกชุดหนึ่งนะครับ เราจะเรียกว่า 3 เกลอ 4 เกลอ อันนี้ก็โอเคครับ ก็จะมีผงพะโล้ 2 ช้อนโต๊ะ ขิงแก่นะฮะ ประมาณ 40 กรัม กระเทียม 40 กรัม รากผักชี 20 กรัม และเต้าเจี้ยวสูตรเบอร์ 1 นะครับ 2 ช้อนโต๊ะครับ
ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง กิ๊งกิ๊งกิ๊งด้วยนะคะ
ต่อไปเราก็มาบดเครื่องปรุงสำหรับที่จะใส่ในตัวเป็ดนะครับ คราวนี้เราก็นำผงพะโล้นะครับที่เตรียมไว้ มาผสมและกวนให้เข้ากันครับ เริ่มต้นด้วยเรานำน้ำสะอาดครึ่งลิตรนะครับ ตั้งไฟพอใกล้เดือดแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ไปอีก3ช้อนครับ เพื่อให้น้ำอาบเป็ดของเรา มีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นครับ จากนั้นผงปรุงรสครับ เต้าเจี้ยวครับ น้ำส้มหมักครับ สีแดงปรุงอาหารนะครับ คนให้ทั่วเลยครับ น้องเป็ดเราก็จะเป็นสีแดงสวยงามนะครับ และเราก็ใส่ น้ำผึ้งนะครับ ลงไป 2 ช้อนโต๊ะครับ เมื่อน้ำที่เราเคี่ยวเมื่อสักครู่ได้ที่แล้วนะครับ ไม่ต้องถึงกับเดือดนะครับ แค่เดือดร้อนจัด เราก็มาทำการอาบน้ำน้องเป็ดกันครับ เพื่อให้ได้สีสันที่เราต้องการครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
เราก็นำใบหอมหั่นฝอยใส่ลงไปในน้ำปรุงของเรานะครับ
Up and make a statement. I don't ever slow up,
จากนั้นเราก็นำเครื่องปรุงยัดลงไปในท้องน้องเป็ดของเราเลยครับ ลึกๆเลยครับ แล้วก็ทาให้ทั่วนะครับ
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a
ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะมาเย็บตูดน้องเป็ดกันครับ ด้วยไม้เสียบลูกชิ้นนั่นเองครับ
Over facts, over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off
เป็นอันว่าเราเย็บตูดน้องเป็ดเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็จะมัดอีกทีนะครับ
from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow
จากนั้นเราก็นำน้องเป็ดมาแขวนไว้อีกครั้งหนึ่งครับ เราจะใช้เวลาประมาณอย่างน้อย 2 ชั่วโมง ถ้าได้ 3 ชั่วโมงเนี่ยก็จะดีมากๆเลย เพื่อให้เครื่องปรุงของเรานะครับ ซึมซาบไปสู่ทุกอนูของน้องเป็ด เราก็มาทำน้ำราดเป็ดกันครับ เรานำน้ำที่อาบน้องเป็ดนะครับ มาตั้งไฟอ่อน จากนั้นเราก็นำเครื่องปรุงนะครับ ที่เราใส่ในท้องน้องเป็ดของเรานั้นส่วนที่เหลือนะ ใส่ลงไปครับ เติมซีอิ๊วดำหวานไปอีกนิดนึงครับ เพื่อความเข้มของสีดูสีให้ชอบนะครับ ถ้ายังไม่เข้มพอเราก็เติมอีกครับ จากนั้นเราก็นำแป้งข้าวโพดละลายน้ำนะครับ เติมลงไปแล้วก็คนอย่างรวดเร็วครับ ระวังแป้งเป็นก้อนนะครับ เราก็จะได้น้ำราดเป็ดที่แสนหอมกรุ่นนะครับ แล้วก็กำลังดีนะครับ ไม่ข้นไม่เหลวจนเกินไป
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
ตอนนี้น้องเป็ดของเราก็พร้อมแล้วที่จะเอาเข้าเตาอบหลังจากที่เราหย่อนลมไว้ 3 ชั่วโมงนะครับ และเมื่อกี้เราก็ผ่านขั้นตอนทำความสะอาด น้องเป็ดก็จะเอี่ยมอ่องประมาณนี้ และอย่าลืมนะครับ เตาอบของเราต้องวอร์มไว้ก่อน 10 นาที ด้วยอุณหภูมิ 220 องศา พร้อมที่จะน้องเป็ดเข้าเตาอบกัน ออกมาแล้วรอบที่หนึ่ง อบอีกรอบนึงนะครับ ในส่วนหน้าอก เป็ดของเราสุกแล้ว โอ้โห ว้าวว้าว